อ่า แล้วก็ Sock at Night ก็เป็นเรื่องของน้องปีหนึ่งใช่ป่ะ ทีนี้แล้วก็ธันวา ก็ประกวดร้องเพลง จากเดิม อะไรนะคะ
ไอ้ไอ้นี่แม่งเหมือนร้านตัดผม เป็นครู
ก็เป็นช่วงระยะเวลา หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรก็ว่าไป นะ เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันนะคะพฤศจิกาธันวา
ได้ค่ะ
พฤศจิกาธันวาก็เป็นเรื่องของกิจกรรมร้องเพลงแล้วก็ประกวดร้องเพลง บำเพ็ญประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมที่มันเคยจัดเดือนธันวา
ที่ไปปลูกป่าค่ะอาจารย์
อ๋อ พี่ลี มันยังไม่ได้พิจารณาว่ะ อันนี้มันเป็นปีปีใหม่
ตัวตน
ปีใหม่ ปีใหม่คือ
ตุลาเป็นต้นไป
ต้องเอารับน้องมาหลังจากตุลา อืม
นี่คือเฮียอะไรครับ
ซิตี้วิวไง
ต้องไปใช้โครงการปีหน้าให้
อันนี้ประชุมอยู่วะเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึง
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันก็ดีนะ
กูจะโดนระเบิดไหม
ถ้าเราแบบว่าตั้งหลักมันดีๆอ่ะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อาสาสมัครอาสาจิตอาสา